สวัสดีนะนะเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการตกปลากระพงกันนะครับปลากระพงนะครับเป็นปลาทะเลที่สามารถปรับตัวให้อยู่ในน้ำจืดได้นะครับซึ่งสามารถพบได้ทั้งน้ำทะเลและน้ำจืดนะครับปลากระพงนะครับถือได้ว่าเป็นปลาที่นานานักตกปลาหลายๆท่านนะครับชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากสามารถรับประทานได้นะครับและยังสามารถตกได้หลายรูปแบบอีกด้วยนะครับหมายในการตกนะครับสำหรับหมายน้ำทะเลนะครับก็เช่นแนวหินชายฝั่งนะครับแล้วก็แนวกั้นคลื่นชายฝั่งนะครับสำหรับหมายน้ำจืดนะครับก็จะมีตั้งแต่ตอหม้อสะพานนะครับตามซังไม้ที่เสียบไว้ในน้ำนะครับโพงพางดักปลาตอไม้แล้วก็ต้นไม้ใต้น้ำนะครับอุปกรณ์ในการตกนะครับความยาวของคันเบ็ดนะครับก็จะใช้ตั้งแต่ หกถึงเจ็ด ฟุตนะครับส่วนเวทคันนะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่ หกสิบสอง แปดสิบหก สิบ ยี่สิบนะครับรอกนะครับสามารถใช้รอกหยดน้ำได้นะครับส่วนรอกสปินนะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ถึงเบอร์ สามพัน เลยนะครับสายนะครับถ้าเป็นสาย เอ็น นะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่ สิบสอง ปอนด์ไปจนถึง ยี่สิบ ปอนด์เลยนะครับสาย พี อี นะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่เบอร์ ศูนย์จุดแปด ไปจนถึงเบอร์ สอง นะครับเหยื่อนะครับถ้าเป็นเหยื่อสดนะครับก็จะมีไส้เดือนกุ้งปลาเล็กลูกปลาสร้อยลูกปลาซิวนะครับเหยื่อปลอมนะครับก็จะเป็นจำพวกเหยื่อปลั๊กเหยื่อ popper นะครับเทคนิคในการตกนะครับการตกปลากระพงนะครับจำเป็นจะต้องดูช่วงเวลาของน้ำนะครับส่วนมากนะครับจะตกได้ในช่วงหัวน้ำขึ้นและหัวน้ำลงนะครับเวลาในการตกก็จะเป็นช่วงเช้าและช่วงเย็นสำหรับการตีเหยื่อปลอมนั้นนะครับจะใช้เหยื่อประเภทดำน้ำเหวี่ยงเบ็ดไปยังจุดที่คิดว่าจะมีปลาแล้วใช้ตวัดปลายคันหรือการ jerk นะครับเพื่อสร้าง action ของเหยื่อรอจนปลากินนะครับก็สามารถดึงขึ้นมาได้ทันทีส่วนเรื่องสีสันของเหยื่อปลอมนะครับนักตกปลานะครับนิยมใช้เหยื่อปลอมที่มีสีเด่นฉูดฉาดนะครับเพราะว่าในน้ำที่มีสีขุ่นมัวนะครับจะทำให้เหยื่อเนี่ยมีความโดดเด่นและปลากระพงให้ความสนใจเหยื่อปลอมที่มีสีโดดเด่นอยู่แล้วด้วยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตกปลากระพงนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ